สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ แปดสิบเก้า สปอยแรกกันดีกว่านะครับ เรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับผมแล้วก็จะมีการย้อนอดีตไปถึงอดีตของซูซาโนโอะด้วยครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าด้วยความที่ว่ามันยังเป็นสปอยแรกอยู่นะครับผมยังไม่ได้มีเนื้อหาครบทั้งตอนนะครับ ก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยเนื้อหาทั้งตอนน่าจะออกมานะครับผมวันนี้ก็ดูคร่าวๆกันไปก่อนว่าในตอนที่ แปดสิบเก้า นี้นั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปฟังกันเลยนะครับกับสปอยแรกของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ แปดสิบเก้า เปิดตอนขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็จะต่อจากตอนที่แล้วนั่นก็คือในตอนที่โอคิตะนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะได้เอาจริงและเข้าไปโจมตีซูซาโนโอะด้วยท่าใหม่ของเขานั่นเองครับท่านี้เองเนี่ยไม่มีการตั้งการ์ดอะไรแต่อย่างใดโอคิตะนั้นพุ่งมาราวกับเขาลอยได้นะครับผมทำให้แม้แต่ซูซาโนโอะก็ยังไม่สามารถตั้งตัวได้ทันและพลาดท่าถูกฟันเข้าที่กลางลำตัวเลือดสาดกระจุยออกมาเต็มๆซูซาโนโอะเองนะครับผมถึงกับล้มลงไปและใช้ดาบเนี่ยยันเอาไว้ทำให้ตัวของเขาไม่ล้มลงไปทั้งตัวโอคิตะเองเนี่ยนะครับผมเมื่อดาบของเขาได้ลิ้มรสเลือดของเทพเจ้าแล้วตัวของเขาก็ยิ้มออกมาซึ่งกองเชียร์ฝั่งมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยหน่วยชินเซนกุมิและเหล่ามนุษย์คนอื่นๆเนี่ยก็ต่างดีใจกันเป็นอย่างมากนะครับผมแม้แต่ตัวของมุซาชิและตัวของโคจิโร่เองเนี่ยก็ยังปลาบปลื้มกับการโจมตีของโอคิตะเลยตัวของเกลนั้นก็ดีใจมากๆด้วยแต่ดูเหมือนว่าบรุนฮิลนั้นจะยังไม่ได้นิ่งนอนใจสักเท่าไหร่พร้อมกับได้เล่าเรื่องความเป็นมาของซูซาโนโอะให้กับเราได้ฟังกันนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะย้อนอดีตกลับไปที่ฉากย้อนอดีตของซูซาโนโอะนั่นเองนะครับผมเราจะได้เห็นเลยว่าในตอนแรกเองเนี่ยซูซาโนโอะนั้นเป็นเทพที่คอยจัดการสัตว์ประหลาดจัดการอสูรต่างๆให้แก่มนุษย์ซึ่งมนุษย์เองเนี่ยก็ต่างดีใจมากๆนะครับผมกับการที่ซูซาโนโอะนั้นเข้ามาช่วยจัดการแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็มีฉากที่ตัวของซูซาโนโอะนั้นไปพบกับเทพองค์อื่นๆและซูซาโนโอะเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปปราบยามาตาโนะโอโรจินะครับผมตัดหัวงูขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้มีฉากสู้นะมาถึงก็คือชนะเลยนะครับผมแล้วก็มีช็อตที่ชาวบ้านเนี่ยต่างมาขอบคุณนะซูซาโนโอะก็ได้เดินทางต่อแล้วก็ไล่จัดการปีศาจไปเรื่อยๆนะครับผมชาวบ้านก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจในความช่วยเหลือของซูซาโนโอะเป็นอย่างมากแต่ทว่าวันหนึ่งนี้เองเนี่ยได้มียักษ์ตัวหนึ่งอ่ะมาบุกหมู่บ้านนะครับผมซูซาโนโอะเนี่ยก็เห็นแล้วกำลังจะเข้าไปช่วยมนุษย์นะครับผมแต่ทว่าก่อนที่ซูซาโนโอะจะได้เข้าไปช่วยมนุษย์นี่เองเนี่ยดูเหมือนว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้ยอมแพ้กับตัวของยักษ์นั่นเองครับและมนุษย์คนนั้นเนี่ยได้ใช้ดาบของตัวเองเนี่ยต่อสู้กับยักษ์จนสามารถเอาชนะยักษ์มาได้ทำให้ซูซาโนโอะที่กำลังจะเข้าไปช่วยเนี่ยนะครับผมก็ตกใจเป็นอย่างมากและไม่ได้เข้าไปช่วยและยืนดูการต่อสู้นี้อยู่แทนหลังจากที่มนุษย์เนี่ยนะครับผมได้สามารถจัดการยักษ์ได้ซูซาโนโอะเนี่ยก็เลยเข้าไปหามนุษย์และตกใจเป็นอย่างมากว่าแกทำได้ยังไงกันซูซาโนโอะเองเนี่ยนะครับผมไม่เข้าใจว่ามนุษย์เก่งมาจากไหนนะครับมนุษย์ก็เลยเหมือนจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็มีการฝึกการต่อสู้มาเหมือนกันและพูดไปถึงการต่อสู้ของซูซาโนโอะ ที่จัดการกับยามาตาโนะโอโรจิด้วยนะครับผมเมื่อพูดถึงตัวของเขาเนี่ยซูซาโนโอะก็ดีใจจนร้องไห้ออกมาเลยนะครับเรียกได้ว่าซูซาโนโอะนั้นรักมนุษย์เป็นอย่างมากและซูซาโนโอะเองเนี่ยสุดท้ายก็ได้ก้มหัวให้กับเด็กหนุ่มคนนั้นนะครับผมแต่เราไม่รู้นะว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าก้มหัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะยิ้มออกมาด้วยความดีใจเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากนั้นเองเนี่ยซูซาโนโอะนั้นก็ได้กลับไปหาเทพญี่ปุ่นนะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยจะทิ้งมงกุฎของตัวเองแล้วก็ออกเดินทางจากตำหนักของเทพนะครับมาอยู่ในโลกมนุษย์แทนนั่นเองนะครับผมก็พูดง่ายๆก็คือทิ้งชีวิตความเป็นเทพออกมาและมาอยู่กับมนุษย์นะครับผมโดยซูซาโนโอะนั้นปลาบปลื้มใจแล้วก็ดีใจกับการฝึกของมนุษย์เป็นอย่างมากรู้สึกว่าวิชาดาบของมนุษย์เนี่ยมันเยี่ยมยอดเหลือเกินนะครับตัวของเขาเองเนี่ยได้แปลงร่างกายเป็นยาตะการสุนะครับผมหรือว่าอีกาสามขาแล้วก็คอยบินไปทั่วญี่ปุ่นคอยบินไปทั่วโลกเพื่อคอยศึกษาและคอยเฝ้าดูฝีมือดาบของมนุษย์นั่นเองนะครับและซูซาโนโอะเนี่ยก็ได้มาซ้อมอยู่เรื่อยๆนะครับผมจนตัวของเขาเนี่ยก็ได้ซึมซับวิชาดาบของมนุษย์มาด้วยเช่นกันและจากนั้นเองเนี่ยหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวของซูซาโนโอะเสร็จแล้วเหตุการณ์ก็ตัดกลับมายังการต่อสู้ที่ดูเหมือนว่าแม้ว่าซูซาโนโอะจะได้รับบาดเจ็บนะครับผมแต่เขายังสู้ไหวแบบสบายๆอยู่ตัวของซูซาโนโอะนั้นได้พร้อมที่จะเข้าซัดกับตัวโอคิตะแล้วและเรื่องราวมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ แปดสิบเก้า สปอยแรกก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เลยครับผมเดี๋ยวรอสปอยหลักออกมากันอีกทีนะครับผมว่าทั้งตอนเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Manga World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ